ครับ เครื่องเดิมๆนะ ปั๊มเดิมทุกอย่างเดิมหมด <laughs> เน้นแรงบิด ออโต้ครับ ขับสี่ เน้นไหลเน้นประหยัดนะครับเนี่ยเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ไม่รู้สึกหนักเลยนะ ไม่รู้สึกหนักจริง <laughs> โอ้ยางออฟโรดครับ ยาง35ไปแล้ว โอ้โห มาคานมานะ ตอนมาคานมานะ แต่ตอนขับนี่บินเลย <laughs> เป็นไงบ้างนะ
เออโอเค
ต่างกันไหม
ต่าง รอบไม่ถึง2,000
ครับ
80
ดูเส้นทับก็รู้แล้ว อันนี้ก็เบรก ปกติก็เบรกไกลเลย โอ้ ไหล เอาเรื่อง
ทางแยกทางแยก
เบรกก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ออโต้ เครื่องเดิมครับ เดิมโรงงานเน้นแรงบิดในรอบต่ำหมดเลย เกียร์ปกติทุกเกียร์นะครับ ไมล์มันก็จะแก่ อันนี้ GPS นะครับ โอ้ 2,000 ได้100กว่าเลย 110 โอเคนะเนาะ
โอเค
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องไปลองทางด่วน
<laughs>